ครับสำหรับคนที่ใช้ iPad gen 10 นะครับ ในส่วนของ เมาส์ของ ugreen ตัวนี้เป็นทั้งตัว wireless และก็บลูทูธในการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้เราจะเชื่อมต่อบลูทูธกับ iPad gen 10 นะครับ เพื่อใช้เมาส์ตัวนี้ของ ugreen นะครับ เมื่อเราเปิดบลูทูธของ iPad นะครับ ก็เจออุปกรณ์นะครับ ugreen BLE นะครับ Blue นะครับ เมาส์ตัวนี้นะครับ ก็ทำการเชื่อมต่อแล้วก็เลือกจับคู่ได้เลยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับนี่ครับ cursor ที่เพื่อนเห็นนะครับ ก็สะดวกดีนะครับ ก็ถือว่าน่าใช้งานอยู่นะครับ สำหรับคนที่ต้องการใช้เมาส์ ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับ ugreen ตัวนี้นะครับ เป็นตัวเลือกของเมาส์ที่ใช้กับตัว iPad ได้ดีนะครับ ถือว่า เป็นตัวเลือก ที่หลายคนอาจจะกำลังมองหาอยู่นะครับ เมาส์ของ ugreen ที่เป็น 2 ระบบทั้งบลูทูธและก็ wireless เราเชื่อมต่อบลูทูธกับ iPad gen 10 นะครับ เชื่อมต่อเร็วใช้งานได้ดีนะครับ ใช้การคลิกขวาเพื่อ Force Touch ก็ได้เช่นเดียวกันครับ นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ปกติเราก็จะกดค้างที่ตัวแอปนะครับ แต่เราใช้เมาส์ คลิกขวานะครับ ก็สามารถใช้คำสั่งเหล่านี้ได้นะครับ